สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูนะคะ สินค้าของเรานะคะ ก็จะมีตัวกรอบ footing กรอบคานและกรอบเสานะคะ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่รู้จักชื่อสินค้านะคะเอ่อต้องถามก่อนว่าลูกค้าจะสั่งกรอบคอนกรีตหรือว่าจะสั่งเหล็กนะคะ อันนี้ต้องแจ้งพนักงานเราเนาะ ถ้าสั่งกรอบคอนกรีตเราก็จะมีกรอบ footing กรอบคานและกรอบเสา แต่ถ้าลูกค้าจะสั่งเหล็กกับเรานะคะ ลูกค้าต้องบอกว่าสั่งเหล็กตะกร้อ footing สั่งเหล็กเสาตอม่อ สั่งเหล็กเสาเหล็กคานนะคะ เพราะว่ากรณีที่ลูกค้าสั่งสินค้ามาบางที การสื่อสารหรือว่าใดๆเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ก็อยากจะให้แจ้งทางเซลล์ของเรานะคะ ให้ให้ชัดเจนเนาะ ถ้าสั่งกรอบคอนกรีตเนี่ยจะไม่จะไม่ยุ่งยากและซับซ้อนก็อาจจะมีบ้างนะคะ อย่างเช่นลูกค้าสั่งกรอบคานนะคะ กรอบคานของเราก็จะมีสเปคที่ตัวเล็กและสเปคที่เป็นตัวใหญ่เนาะ ถ้ามี S ก็จะเป็นเคลียร์ในเต็มนะ อย่างเช่น ยี่สิบ สี่สิบ ปกติแล้ววัดกรอบในจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นั่นก็คือตัวเล็กถูกไหมคะ แต่ถ้าลูกค้าจะสั่งกรอบเอ่อที่เป็นตัวใหญ่ กรอบคาน ยี่สิบ S คูณ สี่สิบ อันนี้เนื้อคอนกรีตข้างใน ด้านข้างในก็จะเป็น ยี่สิบ นะคะ อ่า จะแบ่งง่ายๆเป็น เป็นสองรูปแบบนะคะ กรอบเสาก็เช่นกัน หน้า หก หน้า แปด หน้า สิบ นะคะ แจ้งพนักงานเราได้เลย แต่ถ้าสั่งเหล็กนะคะ อาจจะมี เอ่อ รายละเอียดที่เพิ่มเติมมานิดนึงเนาะ ว่าเหล็กตะกร้อเนี่ยลูกค้าเอาไปใช้กับขนาดเท่าไหร่ ถ้าลูกค้ามีสเปคอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถสั่งกับทางพนักงานของเราได้เลย และกรณีที่สั่งนะคะ ลูกค้าก็แจ้งไปเลยว่าต้องการจะลดสเปคไหม หรือไม่ต้องการ หรือเอาสเปคเท่านี้เลย สมมุติ อ่ะ สั่งเหล็กตะกร้อ footing นะคะ ขนาด ห้าสิบ ห้าสิบ ลึก สามสิบ ถ้าลูกค้าบอกว่า อ่ะ เอาไปใช้กับตะกร้อ เอ่อ กรอบ footing ห้าสิบ ห้าสิบ ลึก สามสิบ นะคะ เราก็จะทำการลดสเปคไปให้ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเอาเท่านี้เลยไม่ต้องลดสเปคเหล็ก เราก็ไม่ลดให้นั่นเองเนาะ และให้ลูกค้านะคะ ตรวจสอบใบเสนอราคาก่อนที่จะสั่งซื้อหรือก่อนที่จะดำเนินการโอนเงินชำระเงินนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยกันตรวจสอบนะคะว่า เอ่อ ทางพนักงานของเรานะคะ เอ่อ ทำใบเสนอราคาถูกต้องไหม ขนาดถูกต้องไหม ราคาถูกต้องไหม ตามนี้เราจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดให้ ให้น้อยลงนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้